สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทาน ลาบไก่นะคะ แล้วก็ ลาบไก่นะคะ ลาบไก่แล้วก็ยำมะเขือยาวนะคะ เดี๋ยวยกขึ้นสักหน่อย ก็จะมองไม่เห็นยายนิดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ของหวานนะคะ ก็จะมี ผลไม้นะคะมะละกอแล้วก็ลูกแพรนะคะ ลูกแพรนะคะ แล้วก็จะมีบราวนี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ บราวนี่นะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็หยิบได้เลยค่ะ เชิญหยิบได้เลยนะคะ เชิญหยิบค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ ของกินเยอะนะคะ บราวนี่คือลูกทำนะคะเพื่อนๆ ในนี้ก็จะมีข้าวนะคะ ข้าว อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเจ้า เอาไปอุ่นนะคะ เอาไปอุ่นแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้จะอร่อยมากเลยค่ะ กี่นาทีแล้ว <laughs> ตามองไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ คงต้องใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆ ข้าวมันอันนั้น มัน เอาไปหุงแล้วก็มันไม่เหมือนกับเราที่เรานึกนะคะ เอาไปอุ่นอะ ติดมือค่ะ แข็งด้วย ผักกาดน้อยบ้านเรานะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้จะชอบมากเลยผักเนี่ย พริกหนึ่งอันนะคะ อร่อย เลิฟๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เผ็ด <coughs> ขอโทษค่ะ นี่คือยำมะเขือยาวนะจ๊ะ อร่อยมาก เก้าอี้แบบว่ามัน ลงไปข้างล่างมากเลยนะคะ มันจะเป็นเก้าอี้แบบเนี้ย ทีนี้ก็จะไปนั่งตรงกลางมันก็เลยเหมือนกับว่ามันลงไปข้างล่างมากๆ อร่อย หวาน ไม่น่าเชื่อว่ามะเขือ ยาวนะคะมะเขือยาวม่วงนะคะ หวานนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เอาไปเผานะคะ เอาไป ใส่ในเตาอบน่ะ อบจนมันเหี่ยวเลยนะคะ มันเหี่ยวเหี่ยวน่ะ แล้วก็เอามาลอกเปลือกมันออกนะคะ ลอกเปลือกมะเขือยาวน่ะ อร่อย มะเขือเทศ เหลืออีกลูกนึง อันนี้ชอบนะคะอันนี้ เมื่อวานก็ทำเป็นโทรศัพท์อยู่ เอาเม็ดมันออกแล้วนะคะ พริกหวาน จะหวานมากๆเลย ตระกูลเดียวกับปาปริก้านะคะนี้ ดูเวลา ลืมเอาแว่นตามา อ๋อ นะคะ แป๊บเดียวนะคะเวลายังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ เวลานี้ก็จะเร็วเร็วนะคะเพื่อนๆ ไม่ชอบผักนี้ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ เพื่อนเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาหาอย่างนี้ก็รอก่อนนะคะ5 วันหรือ1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ มาทิ้งคอมเมนต์ไว้นี่ก็จะกลับไปหาเองนะคะ รอหน่อยใจเย็นๆนะคะ ฮัลโหล ลูกสาวนะคะ จะว่าด็อกเตอร์ ไม่ได้ปะ
Nej, on attendait pas.
นี่ตกรถ ทักซึมิแก เขาบอกว่ามาดูคุณแม่ว่ากินอร่อยไหม นะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ชอบผักอันนี้มากกว่า แบบนี้ ผักกาดน้อยบ้านเฮา กินโชว์หนึ่งเม็ด มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องทั่วโลกนะจ๊ะ FC ทุกๆคน ยังได้กินไปส่องกระจกไปนะคะ อันนี้คือโต๊ะเครื่องแป้ง10 นาทีแล้วนะคะ ก็คง กินไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้น ก็ มา มะละกอนะคะ หวาน หวานมากๆเลยค่ะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือลูกแพรนะคะ อร่อย อร่อยนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลย รักนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วก็จะมากินบราวนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ตักใส่จานมาแล้วนะจ๊ะ ก็บราวนี่นะคะ ก็เห็นเป็นถาดนะคะ เต็มเลยนะคะ ถาดนะคะ ข้างหลัง เชิญหยิบนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลย <laughs> จะโชว์ให้เพื่อนๆดูไม่ใช่อะไร หยิบเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเลิฟๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ก็ให้มีแต่ความสุขนะคะ เลิฟค่ะนะคะ